วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ อาจารย์จะเปิดสอนนั่งสมาธิกรรมฐาน พร้อมเปิดไพ่เศียรร้อยแปดให้กับคนที่สนใจด้วย แต่ว่ารับจำนวนจำกัดนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อที่น้องแอดมินเข้ามาได้เลยจ้า ในคลิปของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ อาจารย์จะแจกอันนี้นะ มาจากอินเดียน่าจะเห็นชัดอยู่นะคะ อันนี้เป็นปางปฐมเทศนานะคะ นี่ มีสองสี นี่นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเลยค่ะ ของเดือนมีนานะคะ ใครอยากได้ อาจารย์จะมีองค์เล็ก แล้วก็มีองค์ใหญ่ แต่ว่าในเดือนมีนานี้จะแจกองค์เล็กก่อนนะคะ สององค์ เพราะว่าขอเก็บไว้หนึ่งองค์ <laughs> ได้มาแค่นี้ค่ะ ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาเลยนะคะ แล้วก็ไปขึ้นหิ้งพระบูชาได้เลย เดี๋ยวทำ พิธีอะไรให้นะคะ แล้วก็ไปบูชาได้เลย สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ อันนี้เป็นคลิปของเดือนมีนา หกสอง นะคะ ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาฟังคลิปของ ช่องเราตลอดเลยนะคะ เอ่อ ส่วน มีคนถามเข้ามาว่าดูลัคนากับราศีอันไหนแม่นกว่ากัน ก็อยากจะบอกว่าดูลัคนาเนี่ยแหละค่ะ แม่นที่สุด เพราะว่า เอ่อ ถ้าเรารู้ลัคนาเนี่ยลัคนาสอบจาก เอ่อ เวลาตกฟากของเรานะคะ เวลาเกิด ส่วนราศีเนี่ยก็จะแบ่งตามวันแบบที่แจ้งไปเมื่อกี้นะคะ ถ้าใครรู้แล้วก็คือไปดูราศีของตัวเองก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยเข้าไปดูลัคนาก็ได้ ดูได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ ใครจะดูอันไหนก่อนก็ได้ แล้วก็ใช้ประกอบคู่กัน คิดว่าไหนมันมันแม่นมันตรงกับตัวเองที่สุดก็เป็นอันนั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่ เพราะว่านี้มันเป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่ใช่เอาดวงของ ของคุณตรงๆมาดูนะคะ มันก็จะมีแบบตรงบ้างไม่ตรงบ้างอะไรแบบเนี้ย เพราะมันไม่ใช่พื้นดวงของเราทั้งหมดนะคะ ส่วนชาวพฤษภนะคะ เอ่อ ช่วงที่ราหูย้ายมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เนี่ย ราหูเนี่ยจะเข้าไปอยู่ที่กระดุมพระนะคะ แล้วก็ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสอยู่ในภพมรณะทั้งคู่เลยนะคะ แต่ว่าอยู่ในตำแหน่งเกษตร ทีเนี้ยตำแหน่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นอะไร ภาษาโบราณเขาว่ามันจะเป็นพระราหูล้วงทรัพย์นะคะ อันเนี้ยก็จะโดดเด่น ในเรื่องของเกณฑ์การเงิน การจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆนานานะคะ ของชาวพฤษภก็คือ ให้ชาวพฤษภระวังนะ มันมีเกณฑ์ใช้จ่ายเข้ามาเรื่อยๆ บางคนจะจ่ายเพื่อธุรกิจก็ได้ นะคะ บางคน จ่ายเพื่อซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถ ซื้อบ้านใหม่ เอ่อเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้นะคะมันก็จะมีเกณฑ์เข้ามาแต่เขาบอกว่า เอ่อชาวราศีพฤษภเนี่ย จะแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะในส่วนของ เอ่อ เศียรทั้งห้าใบเนี่ยนะคะ ก็ จะมีเศียร พระอิศวรอันนี้ เศียรที่สี่สิบสองนะคะคือเศียรพระอิศวร อ่า ตัวเนี้ยจะบ่งบอกว่า ชาวราศี พฤษภเนี่ยนะคะ จะมี สติปัญญามาก มีสติปัญญามาก จะสามารถแก้ไข สิ่งที่ เกิดขึ้นได้ อย่าง เอ่อเขาเรียกว่าชาญฉลาดนะคะมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหมดเลย ทีนี้เรื่อง เอ่อ ชาวราศีพฤษภนี่ได้เศียรพระฤาษีกัลยโกฏ ก็อาจารย์ก็ตีความหมายว่าจริงๆแล้วชาวราศีพฤษภในหลายๆคนหลายๆพื้นดวงเนี่ยบางคนมีต้นทุนสูง มีพื้นฐานมาดีนะก็คือสามารถอยู่รอดปลอดภัยได้มันไปได้ของมันเรื่อยๆทั้งชีวิตนี่แหละแต่ว่ามันก็จะมีผลตามเกณฑ์ของเอ่อดวงดาวนะคะ ที่มันย้ายเข้าย้ายออกที่ส่งผลให้เราเจอในสิ่งลุ่มๆดอนๆบ้างแต่เราก็จะผ่านพ้นไปได้เพราะเราเป็นคนเก่งนะคะเนี้ยบอกเลยเราเป็นคนเก่งคล่องตัวมีความรู้ฉลาดมีไหวพริบหลักแหลมดีแล้วก็มีความรอบรู้มีองค์ความรู้อยู่อยู่ในตัวนะในการดำเนินชีวิตอะไรก็คือมีอยู่แต่ก็คือบางทีอ่ะมันเป็นไปตามเกณฑ์ชะตาของเรา แต่อันนี้ก็คือในส่วนของเรื่องโหราศาสตร์ดวงดาวหรืออะไรอื่นๆตัวลงตัวเลขอะไรเนี่ยนะคะก็ อยากจะบอกคนที่ฟังว่า คือดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์แต่ไม่ใช่ให้หมกมุ่น นะคะอย่าหมกมุ่นแล้วก็อย่าเชื่อมากเพราะทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำมันอยู่ที่พฤติกรรมของเราเองว่าเราทำกรรมดีหรือกรรมชั่ว มันก็จะส่งผลแบบนั้นมานะคะอันนั้นมันคือเหตุและปัจจัยและผลของมันที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราแล้วคือ ดวงดาวเนี่ยถามว่ามีอิทธิพลไหม มันก็เป็นแค่แบบว่าแนวทางให้นักพยากรณ์ คาดคะเนเท่านั้นนะคะจริงๆแล้วถ้าถามอาจารย์ว่ามีผลกับชีวิตไหมมันก็คงมีแหละแต่ว่ามันคงไม่ใช่แบบว่าแหมร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรจะมาพึ่งดวงพึ่งดวงดาวตลอดไม่ใช่นะคะทุกอย่างอ่ะเหมือนอย่างที่พุทธองค์บอกอ่ะประกอบกรรมดีกับกรรมชั่วจะได้รับผลยังไงนะคะก็ตามที่ท่านสอนไว้เลย ในพระไตรปิฎกเขียนยังไงก็อย่างนั้นเลยนะคะอ่าก็อยากจะบอกทุกคนไว้อย่างนี้แล้วคือชาวราศีพฤษภอ่ะ ได้เศียรพญานาคสามเศียรด้วยอันนี้ก็เกี่ยวกับทางศาสนาอยู่ดีนะคะก็คือให้ชาวราศีพฤษภหมั่นถือศีล เพราะว่าเอ่อ บางทีเนี่ย เรายังมีความอึดอัดคลุมเครืออยู่บางเรื่องนะคะ ยังไม่ชัดเจนบางเรื่อง อึดอัดกระวนกระวายแบบไม่ค่อย work เท่าไหร่สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยก็ให้พยายามถือศีลควบคุมอารมณ์ตรงนั้นนะคะแล้วก็แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะอันนี้คือวิธีแก้ของชาวราศีพฤษภเจ้ากรรมนายเวรของเราโดยตรงและให้ไปชำระหนี้สงฆ์นะคะ นะให้ไปวัดซะเดือนเดือนมีนาเนี่ยพยายามไปวัดเยอะๆทำอะไรได้ก็ทำเกี่ยวกับกุศลนะคะ แล้วทำให้ชาวราศีพฤษภแบบสบายใจโล่งใจแล้วค่อยๆดีขึ้นหัดนั่งสมาธินะ ในเรื่องของศัตรูเนี่ยมันมีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องคนใกล้ชิดเพื่อนพ้องคนสนิทเพื่อนร่วมงานอะไรมีอยู่แล้วนะ ก็แผ่เมตตาให้เขานะคะยังไงคุณก็คือ จะชนะเขา นะคะยังไงก็คือจะปลอดภัยด้วยบารมีของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรหลายๆอย่างที่คุ้มครองคุณอยู่นะแล้วก็ด้วยความดีที่ทำนะคะเดี๋ยวมันจะคลี่คลายจะมีคนเห็นความดีของเราเอง นะเอ่อเรื่องสุขภาพเนี่ยของชาวราศีพฤษภเนี่ยนะ เอ่อให้ระวังในส่วนของ การพักผ่อนไม่เพียงพอ การทำงานหนักเกินไป จะทำให้ระบบในร่างกายบางอย่างมันรวน นะคะระวังแบบมันจะปวดศีรษะปวดหัวปวดตัวคอบ่าไหล่มันจะปวดมากนะให้ระวังเรื่องพวกนี้ไว้แล้วก็ มีอุบัติเหตุเล็กน้อยแต่ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แล้วสิ่งที่ห้ามที่สุดของชาวราศีพฤษภภายในสามเดือนนี้คือห้ามปีนป่ายที่สูงเด็ดขาด มันอันตรายมากนะแล้วก็จะทำให้คุณเสียทรัพย์สินข้าวของแตกหักเสียหายตัวเองก็เจ็บด้วยกระดูกกระเดี่ยว นะ กระดูกกระเดี่ยวคือที่อาจารย์บอกว่าการเจ็บปวดนี่เป็นไปได้หมดนะคุณตกมาก้นกระแทกคุณก็ปวดแล้วนะ อะไรมันก็ปวดแล้ว อ่าก็คือ พยายามนิดนึงนะคะอย่าทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ที่อาจารย์บอกไป ในส่วนของเรื่องการเงินเนี่ยก็คือ บอกแล้วนะการเงินก็คือจะมีการจับจ่ายใช้สอยไปบางทีการเงินนั่นแหละเป็นศัตรูของเราเองนะคะก็ให้ชาวราศีพฤษภระวังเลย การใช้สอย อย่างฟุ่มเฟือยการที่ไม่ระมัดระวังและมีเศียรพระแม่กาลีขึ้นมาด้วยนะ คือศัตรูคือตัวคุณเองหัวใจคุณเองความอยากได้ นะความละโมบที่อยากได้อันนู้นอันนี้อันนั้นจะทำให้เราเสียทรัพย์ นะคะอันนี้อันนี้คือเกณฑ์ชะตาชาวราศีพฤษภอย่างเช่นบ้านก็ยังอยู่ได้ แต่ไปเจอบ้านใหม่ที่โปรโมชั่นมันดีกว่าลูกบ้าน สวยกว่าอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะย้ายโดยไม่มีเหตุผลอย่างเงี้ยอันนี้คือความความอยากได้ แล้วมันก็จะทำให้เราเสียทรัพย์อีก นะหรือว่าใช้จ่ายของฟุ่มเฟือยที่มันมีอยู่แล้วก็ยังมีอยู่มากมีอยู่แล้วห้า ห้าอันก็อยากจะได้อันที่หกอีก แบบนี้นะคะมันก็จะทำให้เราเสียทรัพย์เพราะว่าการเงินอ่ะมันไม่ค่อย มันมีเกณฑ์อ่ะมันมีเกณฑ์ที่จะจ่ายออกไปเพราะฉะนั้นคือถ้าดูคลิปอันนี้แล้วอ่ะอะไรโปรเจกต์อะไรที่มันดูแล้วแบบว่าไม่จำเป็นอ่ะให้ตัดทิ้งไปก่อนนะคะใน ในช่วงเนี้ย ปล่อยไปก่อนเลยแต่ว่าโดยรวมๆสภาพคล่องการกินอยู่ใช้มีกินมีใช้อะไรพวกนี้มันมีมันมีได้แต่คนที่มีหนี้ยังไม่หมดไปนะบางทีมันจะมีทุลักทุเลเงินช็อตบ้างอะไรมั่งนะ จะมีแบบว่าตะขุกตะขักที่แบบว่าบางช่วงสภาพคล่องในการใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันจะ มันจะไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นยิ่งมันมีเกณฑ์ที่ราหูล้วงทรัพย์เข้ามาเนี่ยนะ ก็คือให้ระวังให้มากๆอย่าฟุ่มเฟือยแล้วก็พยายามหักห้ามใจในบางอย่างที่เราอยากได้แต่บางทีเราไม่อยากเสียหรอกอยู่ดีมันก็จะมีเรื่องให้เสียแบบบางทีญาติพี่น้องมายืมเงิน แบบเนี้ย เอ่อโดยที่เราก็ต้องให้ด้วยด้วยความจำเป็นแต่ไม่ได้ให้ด้วยความเสน่หานึกออกไหมเสร็จแล้วก็คือแบบ มันก็จะมีเกณฑ์เนี่ยเดี๋ยวก็จะมาทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงอะไรกันต่างๆนานานะเพราะฉะนั้นคือ มันจะเป็นไปตามดวงนั่นแหละแต่มันจะเป็นมากเป็นน้อยอะอยู่ที่คุณหักห้ามใจตัวเองถ้ามันห้ามใจตัวเองได้ปุ๊บมันปัญหามันก็จะเบานิดนึงปัญหาแล้วก็ผลที่มันจะเกิดก็จะเบานะคะแต่ว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยความจำเป็นเราอาจจะลดทอนเหลือครึ่งนึงใครมายืมแสนนึงบอกเออฉันไม่มีหรอกฉันมีแค่สี่หมื่น ห้าหมื่นอะไรแบบนี้เพื่อว่าเซฟตัวเองเพราะว่าให้ยืมไปอนาคตอาจจะไม่ได้คืนแน่นอนนะ ชาวราศีพฤษภก็คือจะต้องระวัง อืมส่วนในเรื่องของความรัก เขาบอกให้ชาวราศีพฤษภอ่ะ เอ่อให้มีไหวพริบให้มีความฉลาด ในเรื่องของความรักไม่ว่าจะคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วหรืออะไรก็ตามนะ คนคบหาดูใจก็เหมือนกัน รักแบบฉลาดทำยังไง คือไม่ใช่รักแบบหัวปักหัวปั๊มอ่ะใช้ใช้สมองใช้กรรมฐานพิจารณาอะไรที่ถูกที่ควรไม่ใช่แบบว่า เออชาวราศีพฤษภอ่ะเออช่วงเนี้ยมันจะเป็นแบบรักลุ่มหลง รักทุ่มเทแบบเป็น เขาเรียกเป็นพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มเลยอะไรเงี้ยเป็นตัวแม่ตัวพ่ออะไรสำหรับเรื่องความรักอะไรเงี้ยมันต้องเป็นหนึ่งเวลากำลังจะแย่งชิงแบบว่าจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็คือว่าทุ่มสุดฤทธิ์เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะก็คือมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่จับจ่ายใช้สอยฟุ่มเฟือยที่เขาเรียกราหูล้วงทรัพย์เหมือนกัน แบบจีบเขาอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องทุ่มซื้อบ้านซื้อรถซื้อ แหวนเพชรซื้อนู่นนี่นั่นให้คุณยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนเป็นอะไรก็คือต้องพิจารณาเป็นขั้นเป็นตอนนะบางคนอยากจะได้ผู้หญิงคนนี้มากมายแบบทุ่มเอาเงินซื้อ ให้ทุกอย่างเงี้ยมันก็จะมีเกณฑ์อยู่ในนี้เหมือนกันส่วนผู้หญิงอาจจะเป็นสายเปย์ ไปเลี้ยงข้าวผู้ชายไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรแบบนี้เพื่อทำให้เขาประทับใจเรานะหรือว่าต้องซื้อของแต่งตรงแต่งตัวอะไรแบบเนี้ยก็คือตรงนี้ให้เบาๆนะให้มันผ่านพ้นช่วงนี้ไปเพราะว่าชาวราศีพฤษภมันจะแบบรุ่มร้อนในเรื่องเรื่องพวกนี้นิดนึง แต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วเนี่ยนะก็บางเรื่องให้พิจารณาให้ปรึกษาคู่ตัวเองดีๆนะคะเพราะว่าในเรื่องของเพศที่สามอ่ะเออ เอออาจารย์ขอโทษนะในเรื่องของบุคคลที่สาม ในไพ่เนี้ยยังไม่มี คนเข้ามานะคะแต่ว่าในบางเกณฑ์ชะตาบางคนน่ะตามพื้นดวงตัวเองโดยตรงอ่ะอาจจะมีเรื่องบุคคลที่สามเข้ามานะแต่นี้โดยรวมที่อาจารย์เปิดมันยังไม่มีเรื่องบุคคลที่สามเข้ามาก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะส่วนใครที่มีเรื่องบุคคลที่สามเข้ามาแล้วก็ ให้ค่อยๆพิจารณานะคะเราก็จะผ่านพ้น จุดนั้นไปได้ ตรงนี้ก็ ขอฝากชาวราศีพฤษภนะหมั่นทำบุญนะคะ หมั่นทำบุญวิปัสสนากรรมฐานให้มากๆนะแล้วก็ไอ้เรื่อง ลุ่มหลงอยากได้อยากมีอะไรหลายๆอย่างมันก็จะเบานะคะพยายามระงับใจตัวเองแล้วก็ไปแก้ไขตามคำแนะนำที่อาจารย์บอกในคลิปไปนะคะยังไงฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้ให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ คลิปแจกนะคะอย่างที่บอกไว้ว่าเราจะแจกเรือสำเภา แจกเรือสำเภากับ หัวใจ เห็นชัดไหมเอ่ย นี่นะคะ ชื่อคุณชาลิกชลิก หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะถ้าอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะคะนี้ติดต่อกลับนะ ที่แอดจักษุทิพย์นะคะได้เรือสำเภานะคะ นี่ นี่ ให้เรือสำเภานะคะ จะได้เฮงๆเลย เดี๋ยวมาดูว่า น้องพูดยังไงบ้างเขาบอกว่าขอบคุณอาจารย์มากครับมีข่าวดีจริงๆข่าวที่มากลัวมากจะมีปัญหากับเจ้านายที่มีพระคุณทุกอย่างเคลียร์ได้เสียตรงที่มีแนวโน้มแต่งหักกับเจ้านายเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานาฬิกาหาย เท้าซ้ายโดนเสี้ยนตำยังเจ็บอยู่เลยครับแม่นที่สุดแล้วครับสาธุขอพร ของอาจารย์อวยพร ให้นี้จงบังเกิดณบัดนี้ด้วยเถิดสาธุ อ่าอันนี้นะคะก็รับเรือสำเภาไปเลยนะคะเฮงๆเผื่อ หอบสำเภาเข้าบ้านเผื่อทะเลาะกับเจ้านาย <laughs> เราได้สำเภาไปเผื่ออาจจะมีโชคที่ดีขึ้น นะแล้วก็อีกคนนึง อ่า คนที่ได้รับหัวใจเห็นไหมเอ่ยไม่อ่าน่าจะเห็นชัดอยู่ คุณแพรวพันธ์นะคะถ้าอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ อ่าอันนี้ อันนี้ให้หัวใจไปนะคะ เห็นไหมเอ่ย ดูชื่อชัดไหมอ่าโอเค นี่นะคะ คุณแพรวพันธ์บอกว่าที่เม้นมานะคำทำนายแม่นอย่างไม่น่าเชื่อเอ่ออาจารย์บอกในคลิปว่าให้ไปทำบุญกับเด็กขนลุกมากแล้วก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งโอนเงินไปทำบุญกับเด็ก ที่โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ ที่แบบว่าเป็นเด็กบกพร่องอะนะคะแล้วก็อิ่มบุญอย่างบอกไม่ถูกเอ่อแล้วเขาก็บอกว่า เอ่อมาเม้นอาจารย์อีกครั้ง confirm ความแม่นยำนะในเรื่องคำทำนายคือโชคลาภหลังจากที่ทำบุญกับเด็กไปแล้วก็คือว่าสวดมนต์ชินบัญชรที่วัดอินแล้วก็อาบน้ำมนต์ ไม่น่าเชื่อว่าแม่นทุกเรื่อง โชคลาภสมหวังมากวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเหมือนฟ้าเปิดจริงๆ ขอรับโชคทำบุญต่อด้วยการโอนเงินบริจาค ที่วัดพระบาทน้ำพุเรียบร้อยแล้วอิ่มบุญอิ่มใจเช่นเคย ขอให้ดีนับตั้งแต่ นี้เป็นต้นไปนะคะอันนี้ก็ดีใจด้วยนะคะแล้วก็อนุโมทนาสาธุด้วย ที่ไปทำบุญนะคะ แล้วก็มีคนนึงอันนี้อ่านแล้วอยากให้มาก อันนี้คือไม่ไม่ได้มีบอกไว้นะแต่ว่าอยากให้คนนี้มาก อยากให้มาก ชื่อคุณธนพร นะคะ อันนี้เป็นยันนะ <laughs> นี่ถ้าคุณธนพรได้ยินแล้วก็ติดต่อกลับด้วยมันจะเห็นหรือเปล่า อืม นี่นะ ก็เป็นยัน ผ้ายันกันภัยเพิ่มทรัพย์นะคะ นี่ อันนี้อยากให้ อ่านแล้วอยากให้มาก คุณธนพรติดต่อกลับมาด้วยนะคะ อันนี้คุณธนพรเม้นมาบอกว่าขอบคุณอาจารย์จักษุทิพย์และทีมงานทุกท่านขอความเมตตาที่อาจารย์สละเวลาดูดวงให้กับทุกท่านได้รู้ขอให้อาจารย์จักษุทิพย์และทีมงานให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางปลอดภัยทุกหนแห่งนะคะ นี่ก็ขอบคุณมากสำหรับคำคำอวยพรแล้วก็รับผ้ายันไปเลยนะเพราะว่าอันนี้อาจารย์ไปงานที่วัดเขาทรายมานี่ ที่ระยองนะคะนี่เก็บไว้นานแล้วแหละเป็นปีๆแล้วอะ มีแค่สามผืน ก็เลยแบบโอเคแบ่งให้ไปผืนหนึ่งนะ เอาไปติดบ้านเลย จะมียันปู่ท้าวเวสมียันพระราหูพระแม่นางกวักอะไรเต็มอยู่ในนี้หมดเลยนะคะเนี่ย โอเคก็ให้ทั้งสามท่านก็ติดต่อกลับมาด้วยนะคะเดี๋ยวให้แอดมินจัดส่งให้จ้ะ